วิธีใช้พลังจิต ให้ได้ของเจ๋ง เวลาคุณต้องการของที่มันใหญ่ของที่มันเจ๋งนะคะ สำคัญที่สุดเลย ให้คุณไปหาสถานที่ที่เงียบสงบ คุณอาจจะไปร้านกาแฟ หรือคุณจะไปตามโรงแรมนะคะ ที่หาที่นั่งเงียบๆนะคะอ่ะแล้วคุณก็ตั้งจิตไปเลยนะคะ นะคะ แล้วคุณแล้วคุณไม่ต้องสนเลยว่ามันจะมายังไงอ่าแล้วใครจะมาช่วยคุณ หรือว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะคะ คุณแค่หาที่สงบสงบนะคะอ่าตั้งจิตนะคะ แล้วก็คุณแค่รู้ว่า คุณอ่ะได้มันแน่ มันมาหาคุณแน่ แล้วนั่นแหละค่ะ แล้วยิ่งคุณใช้เวลา ในที่เงียบๆบ่อยๆ สม่ำเสมอ สม่ำเสมอ นั่นแหละค่ะ คุณจะได้แน่นอนของเจ๋ง ของที่คุณต้องการ ของใหญ่ที่คุณต้องการ คุณได้ทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ ให้ไปอยู่ในสถานสถานที่สงบเงียบ นะคะ